สวัสดีครับ พบกับนาทีต้องมน Channel คลิปนี้ผมจะมาเล่าถึงประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมานะครับ เกี่ยวกับเรื่องภูตผีปีศาจนะครับ ประสบการณ์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นมาค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับ ในช่วงสมัยนั้นน่ะผมทำงานบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่แถวสุขุมวิทเนี่ยแหละครับ วันหนึ่งเพื่อนที่ทำงานเนี่ยเขาได้ทำการย้ายห้องพักนะครับ ปกติเขาก็จะอยู่แถวที่ทำงานนะครับอันนี้ก็เลยย้ายไปอยู่กับเพื่อนเขาอยู่แถว รู้สึกว่าจะที่ผมจำได้น่าจะเป็นแถวคลองตันนี่แหละครับกรุงเทพมหานครนี่แหละครับ ซึ่งวันนั้นเขาก็ได้มาชวนผมเนี่ยไปที่ห้องพักเขานะครับ <coughs> สำหรับห้องพักเขาเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับ ห้องเช่านะครับ ที่ ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ จะว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือไม่ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเขาเรียกว่าอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นห้องเช่าห้องชุดอะไรเนี่ยแต่ก็ลักษณะก็จะค่อนข้างเก่าหน่อยนะครับ ก็พอดีวันนั้นเขาก็ย้ายห้องแล้วก็ ชวนผมนี่แหละครับแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็รวมกันเป็น3คนเนี่ยครับก็ไปฉลองกันนั่งทานเหล้ากันนิดๆหน่อยๆครับ ซึ่ง ตอนแรกเลยเนี่ย ผมไปถึงห้องของเขาเนี่ยผมก็จะรู้สึกแปลกๆนะครับ ช่วงสมัยนั้นน่ะ ที่ผมทำงานนะก็จะมีอายุประมาณ30ฝ่าแล้วนะครับ เรื่องการสักยันต์อะไรเนี่ยก็มีสักอยู่บ้างครับตามลำตัวเนี่ยแต่ว่าก็ยังน้อยนะครับ ส่วนเรื่องคาถาอาคมก็ พอมีอยู่บ้างนะครับในช่วงนั้นนะ ก็พอดีว่า เพื่อนคนนี้ก็สนิทกันมากก็ ชวนไปฉลองกันนิดหน่อยไปที่ห้องเขานะครับ เรื่องมันก็มีอยู่ดังนี้นะครับ ก็นั่งดื่มนั่งกินกันสักพักหนึ่งก็ยังไม่เมามากหรอกครับแต่ว่า มันก็ดึกแล้ว ก็ กะว่าจะพักผ่อนนอนหลับกัน ก็คืนนั้นก็คงได้พักผ่อนที่ห้องเพื่อนนี่แหละครับ ก็ไม่ได้กลับบ้านกลับช่องนะครับเพราะนั้นมันก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วครับ ก็ได้นอนหลับพักผ่อนกัน ก็เวลานอนก็จะค่อนข้างที่จะ เงียบซะหน่อยนะครับแถวแถวนั้นก็จะดูเงียบๆไม่มีอะไร ก็ผมและเพื่อนๆก็นอนกัน สักพักหนึ่งเนี่ย ผมยังไม่หลับสนิทนะครับ แล้วก็ยังไม่เมาด้วยนะครับยังมีความรู้สึกว่า เราวันนี้เรากินเหล้าไม่เมาก็กินไปนิดเดียว ก็ เวลานอนก็ปิดไฟปิดอะไรนอนกัน3คนเลยนะครับ นอนไปสักพักหนึ่งผมก็มีความรู้สึกว่าจะเคลิ้มหลับไปแล้วแหละนะครับ เคลิ้มหลับไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันเวลาตีอะไรเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ แต่รู้ว่านอนหลับไปงีบหนึ่งเนี่ย ก็จะมี เงาอะไรบางอย่างเนี่ยซึ่งตอนนั้นน่ะ ผมรู้สึกตัวตื่นแล้วนะครับก็ยังไม่ได้นอนไม่ได้หลับอะไรแล้วตื่นมาแล้วก็หลับไปงีบหนึ่งแล้วนะครับ ก็จะมีเงาอะไรสักอย่างเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มองไม่ชัดเจนนะครับว่า ใบหน้าคนหรือว่าไม่ใช่ใบหน้าคนเนี่ย แต่ความรู้สึกเนี่ยมันก็จะ จ้องมองผมมานะครับ ซึ่งมันจะอยู่บนเพดานข้างบนเนี่ยครับ มันก็จะมองลงมาแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆเลื่อนค่อยๆเลื่อนลงมานะครับเลื่อนตัวลำตัวของมันนะแล้วก็ ใบหน้าของมันเนี่ยค่อยๆเลื่อนเข้ามาหาผมทีละนิดทีละนิดผมก็ ตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะ มันคืออะไรนะ อาจจะเป็นผีอำหรืออะไรเนี่ย ผมก็ยังเฉยๆรู้สึกเฉยๆอยู่นะครับแต่ตอนนั้นน่ะรู้สึกตัวอยู่ก็ ร่างเงาดำๆเนี่ยแหละครับมันก็ค่อนข้างที่จะ ขยับเข้ามาใกล้ผมมากขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ ในจังหวะนั้นเองก็ มันก็จะดันหน้าลงมาเกือบจะใกล้หน้าผมนะครับหน้ามันก็จะหน้าเนี่ยเขาหน้าเข้ามาชนกับหน้าผมเลยนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็ตกใจมากว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย หน้า แต่เห็นไม่ชัดลางๆจะเห็นลางๆนะครับใบหน้าของเขาเนี่ย เห็นจมูกเห็นปาก เห็นลูกตาเห็นหูเห็นอะไรหมดนะครับแต่ว่า มีความรู้สึกว่ามันจะลางๆไม่ชัดเจนนะครับ ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายนะครับ แล้วใบหน้าเขาก็ค่อยๆขยับเข้ามาหาผมทีละนิดทีละนิดจน น่าตกใจก็น่าสะพรึงกลัวมากนะครับตอนนั้นนะ ผมว่าตัวแข็งไปหมดว่า คิดในใจว่าเฮ้ยสงสัยเราจะโดนผีอำอย่างที่เขาว่ากันแน่เลยนะ ก็ สักพักหนึ่งผมก็จะกั้นใจ ภาวนาพระคาถาหัวใจ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับเพราะ เริ่มจะไม่ดีแล้วครับหน้าเขา หน้าของปีศาจว่าผีตนเนี้ยมันก็ ค่อยๆขยับเข้ามาชิดผมทีละนิดทีละนิด จนหน้ามันชนกันกับจมูกเนี่ยแหละครับ เขามีความรู้สึกว่ามันมีอะไรเนี่ยสักอย่างก็มาชนตรงจมูกผมอะพอผมตกใจปุ๊บว่า ผมก็ได้ท่องพระคาถาหัวใจท้าวเวสสุวรรณขึ้นมาทันทีนะครับก็กล่าวว่า เวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ทันใดนั้นเองไอ้ใบหน้าที่มันเข้ามาประกบกับหน้าผมเนี่ยก็กระเด้งปึ๋งออกไปในทันทีเลยครับ ผมว่าพระคาถาหัวใจองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยแค่คำเดียวนั่นเองนะครับ ก็ท่านเคยกล่าวไว้ ในพุทธศาสนาของเราว่า พระคาถาบทนี้มีอานุภาพสูงมากนะครับยามใดที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดนภูตผีปีศาจหรือว่ามาร้ายมารังควานเนี่ย ให้ภาวนาเพียง พระคาถาบทนี้บทเดียวนั่นก็คือหัวใจองค์ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละครับ ก็ภาวนาว่าเวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ ทันใดนั่นเองนะครับผี ภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายเนี่ยก็กระเจิดกระเจิงไปในทันทีเลยนะครับ ซึ่งในคืนนั้นเองอ่ะผมตั้งแต่ตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้หลับเลยครับ มีความรู้สึกว่ามันก็จะกระสับกระส่ายตลอดเลยแล้วในใจผมก็ ภาวนาหัวใจขององค์ท้าวเวสสุวรรณนี่ตลอดแหละครับยัน สว่างเลยวันนั้น แต่ว่าก่อนที่จะสว่างเนี่ยก็จะมีเสียงสวดมนต์อยู่นะครับอยู่แถวคลองตันเนี่ยมันจะมีมัสยิดอยู่แถวนั้นนะครับ ก็จะมีเสียงสวดมนต์ของมัสยิดนี่แหละครับดังขึ้นมา แว่วๆว่า สงสัยว่าเราเนี่ย จะโดนผีปีศาจเนี่ยอะไร เพราะว่า แถวนั้นก็อยู่ใกล้มัสยิดแล้วก็ ตอนผมรู้สึกตัวเนี่ย ตอนที่ประจันหน้ากับผี ปีศาจวิญญาณร้ายเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ ผมความรู้สึกผมว่ามันก็น่าจะใกล้สว่างอยู่เหมือนกันนะครับ แต่แล้วก็สักพักหนึ่งก็ถึงจะมีเสียงสวดมนต์เนี่ยครับจากมัสยิดดังขึ้นมา ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้ วิญญาณอะไรเนี่ยที่ผมเจอมันเนี่ยเป็นวิญญาณของอะไรกันแน่ ซึ่งก็ต้องหาเหตุผลอีกทีนึงนะครับ ในวันนั้นก็ไม่ได้นอนแล้วครับ ก็เช้าก็ ไม่ได้ไปทำงานไปทำงานอีกวันหนึ่งก็มาคุยกับเพื่อน ว่าเฮ้ย ไอ้ห้องเองเนี่ยมันมีอะไรเปล่าวะในห้องเองเนี่ย เพื่อนคนนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเพิ่งจะย้ายมาก็พามาฉลองกันเนี่ย แล้วเพื่อนอีกคนนึงซึ่งไปด้วยกันเนี่ยเราจะไปด้วยกัน3คนแหละครับคืนนั้นก็มานอนพักด้วยกัน3คน แต่ว่าเจ้าของห้องเนี่ยก็จะไม่พบเจออะไรนะครับ ส่วนเพื่อนของผมอีกคนก็เจอครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกอะไรผมนะครับเพิ่งจะมาบอกอีกวันหนึ่งที่ไปทำงานแล้วก็เจอกันนะมันก็มาบอกผมว่าเฮ้ย เอ็งชะโงกหน้าเข้าไปดูในห้องน้ำ ตอนกูเข้าห้องน้ำเปล่าวะ ผมก็ถามว่ามึงจะบ้าไงใครจะชะโงกไปดูมึงอาบน้ำอยู่ แล้วมึงใส่กรหรือเปล่ามันก็บอกว่าใส่ครับ <laughs> ทันใดนั้นเองอ่ะผมก็บอกแล้วก็ใส่อ่ะแล้วใครที่จะชะโงกหน้าเข้าไปดูมึงได้วะ เท่านั้นเองแล้วมันก็นั่นแหละ แต๋วแตกอยู่เหมือนกัน เพราะว่า มันสงสัยมานานแล้วครับ มันก็โดนเหมือนกับผมเนี่ยแหละครับก็จะเห็นใบหน้าเนี่ยโผล่ออกมาจากประตูอ่ะ มันก็ตกใจตอนแรกแต่ว่าก็ยัง ไม่แน่ใจอ่ะก็คิดว่าพวกผมมันจะหลอกมัน มันก็เลยมาถาม พอรู้แค่นั้นแหละแต๋วแตกเหมือนกันนะครับร้องวีดวาดเลย มันก็เป็นเรื่องที่แปลกนะครับ เจอกันแค่2คนส่วนเพื่อนเจ้าของห้องเนี่ยก็ไม่พบเจออะไรครับแต่ก็อยู่ได้ไม่นานนะครับรู้สึกว่าจะอยู่ได้3 หรือ 4 เดือนเนี่ยก็ย้ายออกแล้วครับแล้วผมก็มาถามว่าย้ายออกทำไมวะ ห้องเองก็น่าอยู่นี่หว่า เขาก็บอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเห็นอะไรบ่อยๆเป็นเงาวบแวบวบแวบเขาเลย ไม่เอาดีกว่ากลัวก็เลยย้ายห้องออกไป ก็เนี่ยแหละครับเป็นอานุภาพของพระคาถาหัวใจขององค์ท้าวเวสสุวรรณ หัดบนหัดภาวนากันนะครับ ก็ป้องกันภูตผีปีศาจวิญญาณร้ายได้แคล้วคลาดปลอดภัยจากการเดินทางนะครับองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็ถือว่าเป็นสุดยอดแห่ง คณะเทพนะครับ ก็หนึ่งในผู้ที่ดูแลทิศทั้ง4นะครับเป็นเจ้าแห่งภูตผีปีศาจนะครับ ก็ ผมว่าเนี่ยผมก็มีห้อยอยู่ ก็มีอยู่เหรียญ2เหรียญตอนนี้ห้อยอยู่เนี่ยครับ ก็จะผัดกันห้อยกับพระเครื่องมั่งเหรียญบ้างเครื่องรางของขลังมั่งก็ เราชอบนะครับเราชอบแล้วก็ หามาเลี่ยมห้อยคอบูชากันนะครับ เอาละครับ หัดท่องหัดบนพระคาถาหัวใจองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณกันนะครับพระคาถามีสั้นๆนะครับ เพียงแค่เอ่ยพระนามท่านภูตผีปีศาจก็มิอาจทนได้นะครับ มีพระคาถาดังนี้นะครับ เวสุวรรณโนนะโมพุทธายะ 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 แค่นี้เองครับสั้นๆครับ ไม่ต้องท่องนะโมก็ได้นะครับเวลาเราเผชิญเหตุเพศภัยอะไรเนี่ยเจอภูตผีวิญญาณร้ายก็ให้กล่าว อัญเชิญหัวใจองค์ท้าวเวสสุวรรณได้เลยนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆท่านนะครับที่รับชมคลิปของผมเนี่ย ก็หัดท่องหัดบ่นกันนะกันครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับช่วยกันกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้ผมขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ